สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำผัดกะเพรามาม่าค่ะ ค่ะ ก็จะมีมาม่านะคะ ใบกะเพรา ซอสหอยนางรม พริกจินดาโขลกกับกระเทียม หมูสับ น้ำตาล ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ ลงมือทำเลยค่ะ ให้เรานำเส้นบะหมี่ เส้นมาม่านะคะ ลงแช่น้ำเปล่าไม่ต้องลวกนะ ลงแช่น้ำเปล่าสักเจ็ดนาทีค่ะ แช่ไว้เจ็ดนาทีค่ะ เอาให้ท่วมเลยนะ ให้น้ำท่วม ค่ะ ส่วนใบกะเพราเราก็นำมาเด็ด เอาแต่ใบสวยๆนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ พริกก็โขลกพร้อมกับกระเทียมนะคะ โขลกหยาบๆค่ะ ค่ะ พอครบเจ็ดนาทีแล้วนำขึ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นนำไปผัดเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พริกค่ะ ผัดพริกให้หอมค่ะ จากนั้นใส่หมูสับลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องค่ะ ซีอิ๊วดำแต่งสี ซอสปรุงรส ผงปรุงรส น้ำตาล ซอสหอยนางรม จากนั้นใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ เส้นมาม่าค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ เติมซีอิ๊วดำลงอีกสักเล็กน้อย ให้สีสวย ตักเสิร์ฟค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องเอาไปต้ม เอ่อ เส้นมาม่าไม่ต้องเอาไปต้มนะ แช่น้ำเปล่าอย่างนี้ก็นุ่ม เหนียวนุ่มเหมือนกันค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ผัดกะเพรามาม่าค่ะ ผัดกะเพรามาม่าแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ